สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฉันครู Sopit จะมาสาธิตการทำกระท้อนลอยแก้วแบบโบราณนะคะ กระท้อนลอยแก้วแบบโบราณนะคะ เดิมเนี้ยจะเป็นอาหารชาววังนะคะ มีการวิธีทำแบบพิถีพิถัน เพื่อความสวยงาม แล้วก็ความอร่อยนะคะ เพราะกระท้อนลอยแก้วเนี่ยมันจะมีรสหวานอมเปรี้ยวนะคะ แล้วเวลาทานก็จะนำไปใส่กับน้ำแข็ง เวลาอากาศร้อนๆนะคะ ทานแล้วชื่นใจค่ะนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อนๆคะ ก่อนปอกกระท้อนเพื่อนๆต้องเอากระท้อนมาล้างก่อนนะคะ ล้างเอาฝุ่นอะไรออกเรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปปอกแช่น้ำเกลือนะคะ เราต้องล้างเอาฝุ่นออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกันให้ดูนะคะ เพื่อนๆคะนี่รสนะคะ เราล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างน้ำที่เปลือกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาปอกกันนะคะ วิธีการปอกก็ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ เราจะพยายามปอกให้เหลือเนื้อมากที่สุดนะคะ เนื้อที่เปลือกเราจะปอกไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็โอเคค่ะ เราปอกเรียบร้อยแล้วตามต้องการนะคะ ทีนี้เพื่อนๆมาดูว่าวิธีการทำอย่างไรให้ริ้วของกระท้อนสวยค่ะ เพื่อนๆคะ เราจะมาทำต่อในการเป็นริ้วนะคะ คืออันนี้เราจะทำเป็นลอยแก้วโบราณนะคะ เราจะทำริ้วค่ะนะคะ ทำริ้วเพื่อที่เวลาเราแช่น้ำเชื่อมแล้วเนี่ยนะคะ เอามาทานเนี่ยจะสวยมากนะคะ เราจะทำเป็นริ้วเล็กๆ เป็นริ้วแบบนี้นะเพื่อนๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะบีบกลางค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ทำเหมือนกับทรงเครื่องนะคะเพื่อน แต่อันนี้เราจะไปแช่น้ำเชื่อมนะคะ นี่คือน้ำเกลือที่เราเตรียมไว้นะคะ เราแช่น้ำเกลือต่อเดี๋ยวพอทำน้ำเชื่อมเสร็จแล้วเราจะเอากระท้อนแช่น้ำเชื่อมนะคะ ทำจนเสร็จนะคะ ตามปริมาณที่เราต้องการทำนะคะ ทำริ้ว พยายามทำให้เท่าๆกันนะเพื่อนนะคะ ถ้าไม่เท่าเนี่ย เวลาเราบีบออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่สวยค่ะ อันนี้เราเลือกกระท้อนนะคะ ไม่ใช่กระท้อนป่านะคะ เป็นกระท้อนห่อนะคะ เป็นกระท้อนห่อลูกเล็กมาทำนะคะ ออกมาแล้วเนี่ยมันจะพอดีถ้วยที่เราใส่นะคะ เป็นอย่างนี้นะเพื่อนนะคะ จะเป็นริ้วแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคะ สำหรับน้ำเชื่อมที่เราจะนำไปทำกระท้อนลอยแก้ว ให้เพื่อนๆใช้วิธีการชิมตามชอบได้เลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ที่กระท้อนที่เพื่อนได้มา ถ้าเป็นกระท้อนที่เปรี้ยวหรือกระท้อนป่า เพื่อนๆก็ต้องใช้น้ำตาลเยอะหน่อยนะคะ เกลือเค็มหน่อย เพื่อที่จะได้ไปลดความเปรี้ยวของกระท้อน แต่ถ้าเพื่อนๆได้กระท้อนหวานอย่างดีมา ก็ไม่ต้องใช้น้ำตาลมากนะคะ ฉะนั้นแล้ว ฉันขอแนะนำว่าในเรื่องของน้ำเชื่อม ให้เพื่อนๆเนี่ยดูเองนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนได้เลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องมีน้ำเชื่อมเนี่ยให้ท่วมผลไม้ของเรานะคะ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ทั่วถึง นะคะ อันนี้จะทำเป็นลอยแก้วโบราณนะคะ ลอยแก้วโบราณ ทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวพอผ่านไป1คืน แล้วจะมาให้เพื่อนดูนะคะ เราจะแช่น้ำท่วมนะคะ ไม่ใช่แค่นี้นะคะ แต่ต้องการให้เพื่อนดูว่าเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นลอยแก้วโบราณนะคะ เราไทยทำทั้งลูกนะคะ เพื่อนๆคะ กระท้อนลอยแก้วโบราณของเราผ่านการแช่อิ่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ 2รอบนะคะ โดยการแช่น้ำตาล2รอบ เพื่อให้มีรสชาติที่หวานเพิ่มขึ้นนั่นเอง ลักษณะของการทานกระท้อนเนี่ยนะคะ เราจะทานกับน้ำแข็งค่ะนะคะ เพราะว่าสมัยโบราณเนี่ยตู้เย็นยังไม่มีนะคะ ก็จะใช้วิธีการทานกับน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าความเย็นนะคะ จากน้ำแข็ง ความเปรี้ยวจากกระท้อน หวานจากน้ำตาล เค็มนิดหน่อยจากเกลือ จะอร่อยมากค่ะนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ไม่ยากเลย แต่ใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการทำ เพื่อนๆคะ ถ้าชมแล้วชอบคลิปนี้ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดแชร์ พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปของเราอีกนะคะ ที่จะมานำเสนอเพื่อนๆ อีกหลายเมนูค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ